โอ้โห สวยงามอีกแล้วครับพี่น้อง ก็มีดอกมาให้ชมเรื่อยๆฮะนะ พวงครามของน้าเล็กเนี่ย อืม สวยงามฮะสวยงาม ก็ออกดอกกันให้ชมทั้งปีฮะนะ นี่ น้อยบ้างมากบ้างก็แล้วแต่นะ แต่อย่างน้อยเขาก็ออกดอกให้เราชม ดอกสี ม่วงๆฮะนะ ก็เป็นไม้ที่น้าเล็ก ปลูกเองนะ เพาะเองจากเมล็ด นี่แหละคือทำให้เรามีความสุขแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็ปีที่สองแล้วฮะนี่เข้าปีที่สอง จะย่างปีที่สามแล้ว สวยงามจริงๆฮะ